โอเคฮะ <coughs> โอเค โอเคฮะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะ กับ Left four Dead นะฮะ โอเค ก็กลับมาเล่น map เสริมเหมือนเดิมนะฮะ หลังจากที่เราเล่น mod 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 โหมด Nightmare ไปจนครบแล้วนะฮะ โอเค วันนี้ก็ขอนำเสนอด่านที่มีชื่อว่า Dead Fall Remake นะฮะ ก็ไปเจอมาฮะ ก็เอามาเลย <laughs> ด่านย่อยมีสามด่านฮะ ซึ่งก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะยาวมากนะฮะ คาดว่าอย่างนั้นเพราะว่าผมเจอแล้วผมอัดเลย ยังไม่ได้รู้ฮวงจุ้ยด่านเลย <laughs> โอเค เริ่มเกม
Don't look at me like that.
God damn.
Son of a bitch. Nick.
Forgive me, okay?
โอเค
Yeah.
ผมปิดไอ้นี่ไว้ดีกว่า เออ เดี๋ยวศัตรูมาไม่รู้
Okay. Good enough for me. Let's grab some weapons and get the hell out of here.
โอเค เดี๋ยว ขอเล่นในนี่หน่อย <laughs> เปลี่ยนมุมมองเล่นหน่อย อ่า เราเล่นเป็นเลจีน่า <laughs> รอบนี้เปลี่ยนธีมหน่อยฮะ ธีมไดโนเสาร์ <laughs> อืม แล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย <laughs> ฮะ กดวิทยุ
I need to get out of here!
Hello? Anyone out there?
โอ้ โยนปืนมาให้ เยี่ยมเลย
Step slow, y'all. Boomer around.
<laughs> ได้ยินเสียง Boomer เฮ้ย เราต้องลงทางไหน ทางนี้ก็ไม่ใช่ นี่ Smoker อ๋อ ตรงนี้ โอ้โห ทำไมเดินมาไม่เห็นนะเนี่ย อ่า นี่ไง โอเค
Hey, we could jump down here. Safe house down the street.
ลงไปตรงนี้ เหมือน เหมือน Dead Center เลย <laughs> เปิดไม่ได้อีก ลงไปเรื่อยๆ โอ้ Boomer เปิดไม่ได้
Reloading.
เฮ้ย นี่ นี่ อย่าขวางทาง โอ้ย Hunter ช่วยด้วย โอ้ย ไม่ทันระวังตัว
Reloading.
เอ้ยเอ้ย Spitter เยี่ยมเลย magnum
Got a defib unit.
โอเค reload และ heal เลย
One of you fine gentlemen want to cover me while I heal? Now I'm feeling right.
มันต้องขวางบันไดว่าแล้วเชียว เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Charger Charger โอ้ย Boomer อีกแล้ว
Oh!
โอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ประตูเปิด
Reloading. All right, weapons!
มีอะไรไหมมีแค่นี้นะ ลงไปอีก จะบอกว่าอีกยี่สิบห้าชั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย อีกแล้ว โอ้ย เจ็บเลย
Yeah, I hear one of those.
เฮ้ย มีมีโอ เค เอามาก่อนเลย
Grabbing first aid.
อะดรีนาลีน
Reloading!
That thousand might take you out.
Reloading.
เอา
Oh, all better now.
มันฮิวให้แล้วซะงั้น
Molotov!
อีกแล้ว จะถึงยังเนี่ย ถึงยัง ยัง ได้ยินเสียง เฮ้ย เฮลเฮาเฮลเฮา ลบลบ โดน Boomer ไปอีก <laughs> โอ้ยโอ้ย มันพยายามพังประตู อยู่ไหน เอ้ย โดนอีกแล้ว
We got a hunter.
เฮ้ย
Reloading.
โอเคเจอแล้ว ใช่ป่าวะ ไม่ใช่อะแค่แวะเอาของ
Hooray!
โอเคมีฮิว เฮ้ย
First aid here.
I need this.
หยิบไป เออ ยังไม่ เจ็บ
I'm reloading.
Smoker โอ้ยไออยู่นั่นแหละ <laughs> จะถึงยังเนี่ย โอ้โห กี่ชั้นวะเนี่ย
Almost there.
โอเค เปิดออกมา น่า
What the hell are you doing up there? Get inside!
โอเค น่าจะห้องเซฟ
Oh, hell yes!
โอเค โอเค มา <laughs> นี่มี เอา เอ เค ดีกว่า โอเค มีฮิวพอดีเลย โอเค ไม่เจ็บอะไรกันมาก เราก็ไปต่อ วิทยุบอก โอ้ สนามบิน โอ้ ทีเล็กมา <laughs> เอ้ย มันฝัดไม่ได้ ทีเล็ก ทีเล็ก <laughs>
Shoot the shit out of that thing!
เรียบร้อย
Got it.
โอ้ย
Reloading!
Charger!
Charger มา
Charger!
Charger!
Reloading.
Reloading!
เฮ้ย Spitter
Spitter!
Hellhound หลบเร็ว
Do shit.
เฮ้ยหลบ
Reloading!
Grabbing a shot.
Here you go.
Reloading.
Reloading.
โอ้ได้ยินเสียงวิส
I'm reloading.
อืมกระแทกไป เปิด
Ammo here.
เปิดประตูเหรอ เปิดประตูตรงนี้ก็คุ้นๆนะเนี่ย
You hear that witch?
เฮ้เปิด แล้วมันก็มาว่าแล้ว
There's a grenade!
เอาน้อยหน่าไป
Hey, look out!
Reloading!
เฮ้ไปทางนี้ไปทางนี้ เฮ้ยเครื่องบินตก เฮ้ย
Reloading here!
เครื่องบินตกก็เหมือน dead air
I'm a reload. Reloading. Look out now!
เฮ้ย โอ้ย โดนอีกแล้ว โอ้ร้องไห้อยู่โน่น โอเคเครื่องบินตก
Almost there!
อ๋ออยู่นี่เอง เออ สั้นดีเนาะ
Get your asses inside! Nick, you might want to heal up.
That fat spitting bitch is around.
Woo!
โอเค ด่านสุดท้าย เร็วมาก <laughs> หยิบอาวุธกัน แล้วก็ไปกันต่อ
Almost there!
Reloading!
อุ้ยเลเซอร์ เอ็ม สิบหกด้วย
Laser sights here.
กดนะ โอเคแล้วรอ รอประตูเปิดนะเนี่ย
Incoming! Reloading! I'm reloading.
โอ้ย เฮ้ย Boomer เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Charger ยิงมันยิงมันเออ Smoker Boomer โอ้ย เฮ้ย Charger อีกแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่โน่น
Hurry it up.
Dino Charger Dino Boomer Dino Sprinter
Oh, you one, Ellis?
เฮ้ย Hellhound ลบ T-Rex มาแล้ว
First aid kit.
อยู่ไหนวะอยู่นี่ นี่นี่นี่เออเป็นไง
Reload. Reload. Laser sights here. Auto shotty.
โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ย Hunter อีกแล้ว Dino Hunter ล่วงไป โอ้ย Dino Boomer Dino Smoker เฮ้ยเฮ้ย Dino Charger เฮ้ยหลบทัน จ็อกกี้จ็อกกี้
Jockey!
บอกแล้วเฮ้ยทำไมไม่โดนเออ โดน Boomer มาจากไหนวะ
Heads up!
อะไรเนี่ยเครื่องซีดี
We have guns here!
กดแล้วได้อะไรวะ
Reload.
โอ้ย มาจากไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่นี่ โอ้ย อ๋อโอ้ย
Shoot the shit out of that thing!
เรียบร้อย เก็บเลย
Healing! Cover me! Oh, yeah.
กดเปิดประตู ต้องวิ่งไปถึงฮออีก มาอีกแล้ว อ้าวฮอล่วง ไม่โดน เฮ้ย วิ่งไปขึ้นรถแทน เฮ้ยโอ้ย <laughs> เจอพลังแมกนัมไป ขึ้นมาเร็ว เร็วเร็วเร็วเออแค่นี้ก็รอดแล้ว เฮ้ย แม่ สิบเจ็ดนาที <laughs> สั้นมากด่านนี้ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ Dead Fall Remake โอเค มันมีเรื่องอยู่นิดนึงนะ ก็คือตอนแรกผมกะจะเล่นเอ่อ City เซเว่นทีน อ่า คนที่เล่น Left four Dead น่าจะรู้รู้จักด่านนี้นะ แต่ว่าผมมันมีปัญหาก็คือ ผมโหลดทั้งทุกเวอร์ชันในเวิร์กช็อปนะ มันก็หลุดอยู่ที่แคมเปญที่สองตลอดเลยฮะ แล้วก็ผมก็ไปโหลดมาจากเออเว็บที่ชื่อว่า Game Map ฮะ มันก็ยังหลุดที่ด่านสองเลยมันเป็นอะไรก็ อันนี้ก็ขอถามคุณผู้ชมที่เข้ามาดูด้วยว่า มันเป็นอะไรไม่รู้สำหรับ map นี้ ผมเล่นทีไรเป็นหลุดใน map ที่สองทุกทีเลย ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกบ้างนะฮะอยากรู้จริงๆ แล้วก็อยากเล่นด้วยด่านนี้ อยากเล่นมากเลยยังไม่เคยเล่นเลย City เซเว่นทีน เนี่ยเออมันเป็นด่านของ Half-Life ใช่ไหมเออก็ประมาณนี้ฮะ ฝากด้วย <laughs> ฝากถาม ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกมาด้วยฮะ โอเค โอเค วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ โอเค ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย โอเค แล้ว สัปดาห์หน้าจะเป็น map อะไรก็ให้ลุ้นนะ ส่วน City เซเว่นทีน ก็ไม่เร็วๆนี้ฮะ จนกว่าจะรู้คำตอบที่แน่ชัดแล้วจนจนกว่าจะแก้ไขจนเล่นได้ <laughs> โอเค ก็วันนี้ก็มีเท่านี้ฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ